สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับ วันนี้นะครับพี่เอฟก็จะมา ฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับในเล้าไก่แล้วก็จะฉีดยาฆ่าเชื้อทั่วๆรอบๆเล้าไก่นะครับเสร็จแล้วพอฉีดยาฆ่าเชื้อเสร็จแล้วพี่เอฟก็จะฉีดยาฆ่าแมลงด้วยนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ถามเข้ามาครับว่า พี่เอฟครับทำยังไงดีเกี่ยวกับ ไก่ถ่ายยาพยาธิแล้วแล้วก็ สักพักหนึ่งก็มีพยาธิอีกนะครับพอถ่ายออกมาก็จะมีตัวพยาธิอีก นะฮะก็จะต้องบอกว่าการที่ไก่มีพยาธิเนี่ยอยู่ที่อาหาร นะครับอาหารการกินของไก่แล้วก็สิ่งแวดล้อมของไก่ด้วยนะครับสภาพแวดล้อมเนาะ สิ่งแวดล้อมนี่ก็คือ อ่า พื้นที่ทั้งหมดที่ไก่ไปไปหากินนะครับผมมันก็จะมีน้ำเน่าน้ำช้ำหรือว่าเศษอาหารที่เราโยนคุ้ยเขี่ยหากินไส้เดือน กินหนอนกินแมลงนะครับ ก็จะมีเชื้อโรคอยู่และยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย นะเนื้อเชื้อโรคเนี่ยก็จะยิ่งเยอะนะครับผมแล้วก็พวกพยาธิอะไรอย่างเงี้ยก็จะยิ่งเยอะนะครับก็จะกลายเป็นว่าไก่เขาก็จะกินอาจจะกินเจอไข่พยาธิจากอ่า ใบไม้นะครับใบหญ้าใบไม้ใบหญ้าที่เขาชอบกินนะครับหรือว่าจากตัวหนอนนะเพราะว่าหนอนบางชนิดเนี่ยอาจจะมีไข่ ตัวอ่อนของพยาธิติดอยู่นะครับไก่เขาก็กินเข้าไป ก็ทำให้ไก่เราเนี่ยมีพยาธิอยู่ในตัวได้นะพอเราถ่ายพยาธิไปสักพักหนึ่งไก่ก็มีพยาธิอีกแล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าไก่เรายังไม่ได้ครอบสุ่มจำกัดบริเวณ นะครับแล้วให้เขากินแต่ข้าวเปลือกอย่างนี้นะครับก็เลยจะมีพยาธิเยอะฉะนั้น โดยทั่วๆไปแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงหกเดือนนะที่เราจะถ่ายพยาธิกันบ่อยๆนะครับผมก็จะเป็นยาถ่ายพยาธิพวก ผสมน้ำหรือผสมกับข้าวสุกข้าวสวย อะไรประมาณนี้นะครับผมมาผสมน้ำแล้วก็ให้เอามาผสมกับอาหารหรือว่ามาผสมน้ำแล้วก็ให้ไก่กินนะครับหนึ่งซองก็อาจจะอาจจะได้ประมาณ ใช้สำหรับสัตว์หนึ่งร้อยกิโลอย่างเงี้ยเราก็ต้องคำนวณ ว่าไก่เรามีกี่ตัวเรากะเอา ไก่เรามีกี่ตัวน้ำน้ำหนักรวมทั้งหมดทั้งฝูงทั้งฟาร์ม มีประมาณกี่กิโลอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอายาผสมให้เขานะครับ เขาก็กินแล้วเดี๋ยวเขาก็ถ่ายเป็นพยาธิออกมาหรือจะเป็นพวกยาฆ่าพยาธิหรือก็จะมีทั้งยาฆ่าพยาธิยาถ่ายพยาธิอย่างเงี้ย ก็ให้กินทุกๆสามเดือนก็ได้สามเดือนหกเดือนอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า พอเขาออกไปคุ้ยเขี่ยหากินยังไงก็ต้องเจอครับพยาธินะ ตามใบไม้ไก่เขาชอบกินอยู่แล้วครับต้นใบหญ้าใบอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้าตอน คือเขากินทั้งวันอ่ะแล้วก็ถ้ายิ่งเป็นช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย แล้วก็หน้าฝนอย่างเงี้ยก็หนอนกำลังเยอะเลยครับเขากินจิกกินหนอนกินอะไรเงี้ยก็ ก็อาจจะรับไข่พยาธิเข้าไปก็ทำให้ไก่ มีพยาธินะเราก็ต้องถ่ายเป็นเรื่องปกติครับที่แบบถ่ายไปแล้วสักพักหนึ่งก็ มีพยาธิอีกแล้วทำยังไงดีนะครับก็วิธีป้องกัน ก็คงไม่มีก็มีแค่วิธีไก่ถ่ายพยาธิแล้วก็ ฉีดยาฆ่าเชื้อบ่อยๆนะครับฉีดยาฆ่าเชื้อก็จะฆ่า ฆ่าเชื้อเชื้อบางอย่างฆ่าพยาธิบางตัวได้นะครับผมแล้วก็ยาฆ่าแมลงรอบๆบ้านเรานะ ยาฆ่าแมลงก็ฉีดระวังระวังหน่อยนะครับแต่ก่อนที่จะฉีดแล้วก็ ให้ไก่เนี่ยอยู่ในเล้านะแล้วเราก็ฉีด ฉีดสักเอ่อสองวันสองวันแล้วก็ค่อยปล่อย ไก่ออกมาถ้าเกิดเป็นคนอ่าเป็นฟาร์มที่ ขังไก่ขังไก่ได้นะครับว่ายาฆ่าแมลงก็ควรใช้เพราะว่ายาฆ่าแมลงก็อาจจะไปแบบ ช่วยทำให้ยุงเบาลงนะครับทำให้สัตว์มีพิษ น้อยลงนิดนึงเขาจะเหม็นอะไรอย่างนี้นะพวกแมงป่องตะขาบ งูงูได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็จะ การได้นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ ช่วยฆ่าหนอนด้วยนะพวกหนอนพวกพยาธิ อะไรประมาณนี้นะก็ยังพอได้นิดๆหน่อยๆนะครับมันก็ต้องอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันไม่มีอะไรที่ฟันไปป้างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันแบบโอเคได้อย่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับนอกจากเราจับมา ถ่ายพยาธิจำกัดบริเวณนะฮะครอบสุ่มไว้ ให้เขาอยู่ อย่างเงี้ยก็บางทีไก่เลี้ยงมันยังมีเลยนะเพราะว่ามันก็มีติดตรงนู้นตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะก็อยู่ก็จะได้ประมาณนั้น ก็อย่างวันนี้พี่ก็กวาดกวาดล้าวออกเก็บขี้เสร็จแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อ นะฮะในในเขตฟาร์มนะในเขตพื้นที่ทั่วๆเนี่ยที่ไก่อยู่นะครับ แล้วก็บริเวณรอบนอกที่เป็นป่าก็จะเดินฉีดยา ฆ่าแมลงนะเพราะว่าเริ่มมีหนอนนะมีหนอนเริ่มมีงูเริ่มมีสัตว์มีพิษแมงป่องตะขาบอะไรเริ่มเยอะไอ้ แมงป่องตะขาบเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไก่เขาเห็นเนี่ยเขาก็ยังรับมือได้แต่แต่ถ้าเกิดตอนนอนนี่ก็ไม่แน่นะครับผม แล้วถ้าเกิดตอนนอนแล้วตะขาบมากัดก็ยังมีโอกาสตุยได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเห็นจะๆอย่างเงี้ย ไก่เขาก็มีวิธีเอาตัวรอดนะครับแต่งูอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตะข่ายล้อมไว้แล้วนะก็กันในระดับหนึ่ง นะครับแต่พวกหนอนพวกอะไรอย่างเงี้ยไก่เขาชอบกินอยู่แล้วนี่ใช่ไหมแต่ทางที่ดีแล้วก็การกันไว้บ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับ นี่ฮะ หนอนนะครับผมนี่บริเวณรอบๆนะครับรอบนอกที่ เป็นป่านะมีค่อนข้างเยอะเลยหลายตัวนะครับที่พี่เอฟเห็นอยู่ นี่ มีอีกตัวหนึ่งครับ เบ้งๆเลยนี่ นี่ โอ้โห นี่เห็นไหม หนึ่งตัว นะครับนี่อีกตัวหนึ่ง นี่แค่เดินหาแวบๆนะครับที่เห็นเห็นไหม ฉะนั้นนะครับไม่แปลกนะที่ไก่เราจะมีพยาธินะครับยิ่งช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะครับไก่หากินได้ง่ายแล้วก็ หน้าฝนมันจะประมาณนี้แหละครับพยาธิจะเยอะนะก็ถ่ายยาพยาธิก็มีทั้ง ผสมน้ำนะครับนั่นแหละถ่ายบ่อยๆหน่อยสามเดือนครั้งนะครับหรือว่า หกเดือนครั้งก็ได้นะครับหรือว่าห้าเดือนทุกๆห้าเดือนก็ได้ครับคือ ทุกๆหกเดือนดีกว่าทุกๆครึ่งปีอ่ะหกเดือนถ่ายหกเดือนถ่ายก็จะได้ ไก่ก็จะได้ความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมจะได้ไม่ต้องโดน พยาธิแย่งสารอาหารนะก็จะได้โตเร็วนะ ก็ประมาณนี้ครับงวดนี้มาบอกพูดคุยกันเรื่องการดูแลรอบๆนะครับเกี่ยวกับการถ่ายพยาธิและก็ดูแลอาณาเขตรอบๆบ้านรอบๆฟาร์มเรานะครับถ้าเกิดเราฉีดยาฆ่าแมลงไว้มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เวลางูเวลาสัตว์มีพิษได้กลิ่นเขาก็จะได้ ไม่เข้าใกล้นะครับผมที่เดินหนีออกมานี่ไม่ใช่อะไรกลิ่นยาฆ่าแมลงเริ่มแรง นะแต่บริเวณในที่นอนไก่เราก็ไม่ต้องฉีดนะครับ แล้วก็ฉีดเฉพาะยาฆ่าเชื้อไว้นะฮะ ก็จะฉีดรอบๆก็ได้ ตรงที่นอนไม่ต้องฉีดแต่ฉีดรอบๆรอบๆรั้วอะไรอย่างเงี้ยคือกันยุง นะก็จะช่วยเบาเรื่องยุงได้บ้างครับเล็กๆน้อยๆนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปไปละบ๊ายบาย